เหมือนกับมีคนในพื้นที่เขาเล่ากันว่า อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยมันเป็นเพราะตอนที่ก่อสร้างกันอยู่ มันได้มีการใช้รถไถโดนรังงูจงอางใต้ต้นไทรเข้า นั่นเลยทำให้เจ้าแม่งูจงอางอาฆาตนั่นเองครับ เช้ามืดวันที่ 15 มีนาคม 2568 เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เมื่อสะพานอยู่ระหว่างก่อสร้างโครงการทางด่วนทรุดตัวในบริเวณใกล้เคียงซอยพระรามที่ 2 ซอย 25 ถนนพระราม 2 แขวงบางมด เขตจอมทองกรุงเทพมหานคร เกิดถล่มลงมาเลยส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต และมีผู้บาดเจ็บเป็นจำนวนมาก รวมถึงมีผู้ติดค้างอยู่ภายในหลายราย ก่อนที่ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่จะมาช่วยดำเนินการช่วยเหลือ อีกแล้วล่ะครับท่าน โอ้โห น่ากลัวชิบหายเลยว่า คือสำหรับใครที่ต้องใช้ชีวิตผ่านเส้นพระราม2ช่วงนี้คือน่าขนลุกจริงๆนะเพราะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นบ่อยมากเลยครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันจะมีเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า แต่เคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่าทำไมถนนเส้นพระราม2เนี่ยมันถึงเกิดอุบัติเหตุ บ่อยๆขนาดนี้ และเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมไอ้ถนนเส้นพระราม2เนี่ยมันถึงซ่อมมันถึงแก้นานขนาดนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมเอฟ Pongpitak นะครับจะอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันผมไม่ขออะไรมากเลยฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเป็นคนแรกๆและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ จากข้อมูลที่ผมไปหามาตามสื่อข่าวเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่านับตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปีที่แล้วหรือ 2567 กว่า 6 ปีเนี่ยเอาแบบไม่นับปีล่าสุดเลยนะได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ถนนเส้นพระราม 2 มามากกว่า 2,000 รอบเลยครับมีข้าวของรถลาเสียหายอย่างหนักมีผู้บาดเจ็บมากถึง 1,000 รายและมีผู้เสียชีวิตเป็นหลักร้อยรายเลยถือว่าเยอะมากๆแบบชนิดที่ว่าไม่น่าจะมีถนนที่ไหนในประเทศไทยที่เกิดอุบัติเหตุเนื่องมาจากการก่อสร้างเยอะขนาดนี้มาก่อนแต่ทีเนี้ยคำถามก็คือแล้วอะไรมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นมาบ่อยขนาดนี้กันล่ะอันนี้ถ้าเราจะพูดให้เห็นภาพเราต้องย้อนความกลับไปตั้งแต่สมัยเริ่มก่อสร้างถนนพระราม2นู่นเลยครับถึงจะเห็นภาพกันนะ คือถนนพระราม2เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะว่าสมัยก่อนนู้นที่ยังไม่มีถนนเส้นนี้แต่ก่อนอ่ะมันมีเพียงแค่ถนนทางหลวงหมายเลข4หรือถนนเพชรเกษมเท่านั้นที่มันเป็นถนนหลักวิ่งตรงจากกรุงเทพลงใต้โดยที่ถนนเส้นนี้เนี่ยจะวิ่งผ่านตั้งแต่ฝั่งธนของกรุงเทพตรงโซนสี่แยกท่าพระบางแคหนองแขมไปผ่านนครปฐมผ่านราชบุรีแล้วก็ไปเพชรบุรีแล้วก็ลงใต้ไปซึ่งถ้าเราดูจากภาพแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอ้โห ยาวไกลแล้วก็อ้อมโลกมากๆเลยแถมถนนเส้นนี้เนี่ยก็ยังเป็นถนนแค่2เลนอีกด้วยฉะนั้นพอมันถึงจุดหนึ่งที่มีคนใช้รถมากขึ้นมันเลยทำให้การจราจรแออัดนั่นเองครับแต่ปัญหาเนี้ยเอาจริงๆมันก็แก้ไม่ได้ยากเพราะถ้ารถมันเยอะกว่าถนนเราก็แค่เพิ่มช่องถนนหรือขยายถนนให้มันกว้างขึ้นก็แค่นั้นแต่มันกลับไม่ง่ายอย่างนั้นละสิครับเพราะในสมัยนั้นพื้นที่รอบๆถนนเพชรเกษมมันเป็นเขตชุมชนที่มีประชาชนอยู่กันอย่างหนาแน่นดังนั้นการที่เราจะขยายถนนมันเลยเป็นทางออกที่ทำได้ยากมากๆแต่ด้วยเวลานั้นเนี่ยมันได้มีแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติเกิดขึ้นมาแล้วทางรัฐบาลเนี่ยก็เห็นปัญหาตรงที่ว่าถนนเพชรเกษมเก่าเนี่ยที่มันเป็นเส้นหลักจากกรุงเทพลงใต้มันเป็นหนึ่งปัญหาที่เราควรแก้นะพวกเขาก็เลยสรุปออกมาว่าเราจะสร้างถนนใหม่ที่ออกจากกรุงเทพปุ๊บสามารถตัดลงใต้ได้ปั๊บเลยแบบไม่ต้องอ้อมโลกแบบถนนเพชรเกษมขึ้นและนั่นเลยทำให้เกิดถนนใหม่ที่ชื่อมาว่าถนนธนบุรีปากท่อหรือในปัจจุบันที่เราเรียกกันว่าถนนพระราม2ขึ้นมานั่นเองครับคือโครงการถนนนี้บอกเลยว่ามันใช้เวลาการสร้างเนี่ยสั้นมากๆเหมือนถ้าจำไม่ผิดนะถนนเส้นนี้มันเริ่มก่อสร้างปี 2513 แล้วก็เสร็จในปี 2516 มั้งคือ 3 ปีเท่านั้นเองอะหลังจากนั้นก็เปิดใช้งานได้เลยเว้ยแล้วปรากฏว่าหลังจากที่เปิดใช้งานไปผลตอบรับแม่งดีจัดๆเลยครับสำหรับคนที่ต้องการจะลงไปภาคใต้นะเพราะถนนเส้นนี้มันไม่ต้องอ้อมโลกเหมือนถนนเพชรเกษมแถมระยะทางอ่ะมันก็สั้นกว่าเกือบ40 กิโลเลยครับนั่นเลยทำให้คนเนี่ยเริ่มแห่มาใช้ถนนเส้นนี้เพื่อลงใต้กันมากขึ้นเอ้า ถนนพระราม2สร้างเสร็จไปแล้วไม่ใช่เหรอใช่ครับหลายๆคนฟังไม่ผิดมันสร้างเสร็จไปแล้วครับแต่มันก็สร้างขึ้นมาเพียงแค่2เลนวิ่งสวนกันก็แค่นั้นทีเนี้ยพอมันมีคนเริ่มมาแห่ใช้ถนนเส้นนี้เพื่อลงใต้กันมากขึ้นแล้วมันก็เลยทำให้อุบัติเหตุเกิดบ่อยขึ้นตามมาจนถึงขั้นที่ว่าชาวบ้านเนี่ยได้ตั้งตำนานขึ้นกันมาเลยว่าที่อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยมันเป็นเพราะตอนก่อสร้างได้มีการใช้รถเกตไถรังงูจงอางใต้ต้นไทรเข้านั่นเลยทำให้เจ้าแม่งูจงอางอาฆาตฉะนั้นใครที่ขับรถผ่านถนนเส้นนี้กลางคืนบ่อยๆก็มักจะมีเรื่องเล่าบอกต่อๆกันว่าบางคนอาจจะได้เห็นผู้หญิงพร้อมเด็กๆยืนอยู่ข้างทางบ้างก็มีหรือบางคนเจอโผล่มาริมทางบ้างก็มีหรือบางคนเจอโผล่มากลางถนนเลยบ้างก็มีเช่นกันครับนั่นเลยทำให้รถที่ขับผ่านไปผ่านมาพอเห็นแล้วเลยต้องหักหลบจนเกิดอุบัติเหตุนั่นเองฮะซึ่งอันนี้ก็คือตำนานความเชื่อที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเล่าต่อกันมานะก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแต่ทีเนี้ยละเรื่องความเชื่อกลับมาสู่เรื่องของถนนกันต่อก่อนคือถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปเลยว่าพอมันมีแค่ถนน2เลนน่ะแล้วคนมันแห่มาใช้ถนนเส้นนี้เพื่อลงใต้กันหมดมันก็ไม่แปลกเลยครับที่มันจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยแต่นอกจากเรื่องที่คนแห่มาใช้ถนนเส้นนี้เพื่อลงใต้กันแล้วอ่ะมันก็ยังมีอีเวนต์ใหญ่ๆบางอย่างที่ทำให้ถนนเส้นนี้รถติดมากขึ้นไปอีกซึ่งถ้าถามว่าอีเวนต์ที่ว่านั้นมันคืออะไรมันก็คือเขตบางขุนเทียนในตอนนั้นน่ะที่เป็นทางผ่านของเส้นพระราม2ตรงเนี้ยมันด้านมีโรงงานเกิดขึ้นมาครับและพอมันมีโรงงานแล้วยังไงมันก็ต้องมีคนงานมีที่พักมีหอพักมีบ้านมี everything จริงกับเบลเกิดขึ้น และมันก็จะต้องมากันเป็นกระตักแน่นอนเท่านั้นยังไม่พอในจังหวะเดียวกันช่วงนั้นรัฐบาลก็ได้ออกแผนเศรษฐกิจฉบับที่ 5 ในพ.ศ. 2525 ถึง 29 ขึ้นมาซึ่งแผนพัฒนานี้เนี่ยทางรัฐบาลเขาต้องการที่จะขยายความเจริญไปยังเขตอื่นๆนอกตัวเมืองดังนั้นมันเลยทำให้ถนนเส้นพระราม 2ได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไปเลยเต็มๆตั้งแต่เขตบางขุนเทียนไปยังสมุทรสาครนู่นเลยและเท่านั้นยังไม่พออีกในเวลาต่อมาในช่วงปี 2530 เนี่ยสะพานแขวนพระราม 9 ก็ยังมีการเปิดให้ใช้งานพร้อมกับทางพิเศษหรือว่าทางด่วนก็ได้เปิดให้ใช้งานทางพิเศษเฉลิมมหานครออกมายังดาวคะนองท่าเรือที่จะออกไปโผล่เส้นพระราม 2 อีกโอ้โหทีนี้แหละพระเจ้าแม่คุณเอ้ยทางด่วนก็เปิดสะพานแขวนพระราม 9 ก็เปิดมีโรงงานมาเปิดอีกพูดได้คำเดียวเลยครับว่า all in พระราม 2 เลยครับ แต่เท่านี้มันก็ยังไม่พอเลยฮะเยอะจังคืออย่างนี้ครับในปีถัดมาอีกปีเดียวเท่านั้นเองฮะในปี 2531 มันก็ได้มีโครงการอีกโครงการหนึ่งเกิดขึ้นมาใกล้ๆกับเขตบางขุนเทียนโดยโครงการนี้เนี่ยมีชื่อว่าโครงการมหาชัยเมืองใหม่ซึ่งโครงการนี้แม่งมีทุกอย่างเลยครับบ้านหมู่บ้านจัดสรรตลาดสดโรงพยาบาลหรือแม้แต่สวนน้ำก็มีเหมือนกันแล้วพอมันเริ่มบึ้มบั้มซัมเบ้ทั้งเขตบางขุนเทียนแล้วก็โครงการมหาชัยเมืองใหม่แล้วเนี่ยมันเลยทำให้จำเป็นต้องขยายเส้นทางพระราม 2ให้มันกว้างขึ้นจาก 2 เลนเป็น 4 เลนนั่นเองครับโดยการขยายถนนในครั้งนี้ตามข้อมูลที่ผมไปดูมาเนี่ยเขาบอกว่ามันจะอยู่ในช่วงปีประมาณสัก 2532 จนถึง 2537 หรือประมาณสัก 5 ปีด้วยกันแต่ว่าในช่วงที่เขากำลังขยายถนนกันอยู่เนี่ยมันดันเกิดนิคมอุตสาหกรรมใหม่ขึ้นมาอีกแล้วครับที่สมุทรสาครทีนี้แม่งกลับมาลูปเดิมเฉยเลยโรงงานอุตสาหกรรมมาปุ๊บผู้คนก็มาที่อยู่ก็มาแหล่งอุปโภคบริโภคมาเต็มจากตอนแรกขยาย 2 เลนมาเป็น 4 เลนเหมือนจะรองรับรถได้พอแล้วแต่ตอนนี้มันกลับไม่พออีกแล้วครับเพราะจากสถิติปี 2537 ที่เขาเคยลงไปสำรวจกันมาเนี่ยเขาบอกว่าภายใน 1 วันนะวันเดียวเลยนะณเวลานั้นนะมีรถวิ่งผ่านถนนเส้นนี้มากกว่า 35,000 คันเลยยังไงก็ไม่พอครับทีนี้ในปี 2539 จนถึงปี 2543 เนี่ยก็เลยต้องมีการขยายถนนเพิ่มจาก 4 เลนเป็น 14 เลนแทนเลยซึ่งจุดที่ขยายเนี่ยก็จะอยู่ในช่วง 3 แยกบางปะแก้วจนถึงแยกต่างระดับบางขุนเทียนโดยช่วงนี้นี่แหละครับมันคือช่วงที่ชาวบ้านออกมาโวยวายกันมากที่สุดว่าเมื่อไหร่แม่งจะสร้างเสร็จกันสักทีและปัญหาแม่งก็เยอะด้วยในจะเรื่องฝุ่นการก่อสร้างที่ยืดเยื้อกระจัดกระจายแล้วพอฝนแม่งตกแม่งก็ทำให้ถนนลื่นอีกแถมก็ไม่มีไฟให้มองทางอีกโอ้โหสารพัดสารเพเลยครับตรงเนี้ยมันเลยทำให้ชาวบ้านเนี่ยตั้งฉายาถนนเส้นนี้ขึ้นมาว่าถนน7ชั่วโคตรที่แม่งทั้งสร้างไม่เสร็จแถมปัญหาก็ยังเยอะอีกด้วยนั่นเองครับทีนี้มาตอบคำถามคนดูตรงนี้ก่อนละกันเผื่อใครอาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึงสร้างไม่เสร็จเลยครับเห็นบอกกำหนดการมันจบปี 43 ไม่ใช่หรอคือต้องบอกนี้ครับว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับรัฐบาลเนี่ยมีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องหรือเรื่องการเงินเนี่ยแหละแล้วก็เรื่องของปัญหาผู้รับเหมาเทงานเนี่ยก็มีมาอีกนั่นเลยทำให้งานตรงนี้มันเลทออกไป แต่นั่นมันก็ยังไม่แย่มากเพราะสุดท้ายงานเนี้ยมันก็ยังเสร็จสิ้นในปี 46 หรืออีก 3 ปีต่อมา ซึ่งฟังดูแล้วมันก็ยังโอเคนะว่ายังสร้างเสร็จใช่ไหมแต่เชื่อไหมครับว่าการสร้างเสร็จในครั้งนี้แม่งทั้งลำบากทั้งลำบนเพราะเขาบอกว่าตั้งแต่ช่วงปี 39 จนถึง 46 เนี่ยตลอด 7 ปีที่เลทมามันเหมือนกับมหานรกของชาวพระราม2เลยก็ว่าได้เพราะตามข้อมูลที่เขาบอกมาคือในระหว่างการขยายถนนตรงช่วง3แยกบางปะแก้วที่มันเลทอ่ะมันดันมีโครงการอื่นที่ขยายถนนทำพร้อมกันขึ้นมาด้วยโดยโครงการนั้นนั่นก็คือโครงการขยายถนนบางขุนเทียนจนถึงนิคมอุตสาหกรรมนั่นเองแล้วทีเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่า2โครงการนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาได้คุยหรือตกลงอะไรกันหรือเปล่าแต่ที่รู้แน่ๆเลยคือแม่งทำพร้อมกันเลยครับโอ้โหทีนี้เลยครับบรรลัยวายวอดเลยครับคือเราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าเวลาเขาจะทำถนนหรือทำทางสักที่หนึ่งที่มันยาวๆเนี่ยคือมันไม่ควรที่จะปิดทั้งเส้นทางแล้วแบ่งเหลือครึ่งเลนแล้วทำอะไรแบบนั้นแต่มันควรจะทำเป็นท่อนๆเป็นตอนๆเป็นทอดๆไปอย่างสมมติปิดท่อนแรกให้เหลือ2เลนท่อนอื่นก็เปิด4เลนเหมือนเดิมทำท่อนแรกเสร็จก็ไปทำท่อน2แล้วเปิดท่อนแรกให้ใช้งานต่อมันก็จะทำให้รถเนี่ยระบายได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยพอมันมี2โครงการทำพร้อมกันในถนนเส้นเดียวกันเนี่ยไอ้นั่นก็ปิดไอ้นี่ก็ปิดถนนแม่งก็เลยเหลือแค่ไม่กี่เลนและนั่นเลยทำให้รถติดชิบหายเลยครับและเท่านั้นยังไม่พอนะเพราะในช่วงปี39ถึง46เนี่ยช่วงที่เขาออกมาก่อสร้างถนนกันอยู่อ่ะแม่งดันมีห้างเกิดขึ้นมาอีก2ถึง3แห่งเลยถนนทำ2ที่พร้อมกันห้างอีก3แห่งแค่คิดก็ขนลุกซู่เลยครับมันน่าจะเป็น7ปีที่ทรมานมากๆเลยนะแล้วห้างอ่ะมันก็ทำเสร็จเร็วถูกป่ะแต่พอห้างมันเปิดแล้วอ่ะอะไรเกิดขึ้นต่อครับ ปิ๊งปองโอ้โหห้างเปิดมามันก็ต้องมีคอนโดมันก็ต้องมีหมู่บ้านจัดสรรบลาบลาบลาบอกได้คำเดียวเลยว่าถ้ากูอยู่ในพระราม2ในช่วงเวลานั้นนะกูตายแน่นอนนะแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะมีข้อดีอยู่หนึ่งอย่างก็คือเพราะทุกอย่างมันเสร็จสิ้นในปี 46 ไงทั้งโครงการขยายบางขุนเทียนห้าง 2-3 แห่งแล้วก็โครงการขยายถนนที่3แยกบางแก้วมันยังเสร็จอยู่แต่ทีเนี้ยก็ต้องบอกตามตรงว่าพอแถบถนนพระราม2มันเริ่มเจริญมาถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยถนนที่ใช้มันก็ต้องเริ่มชำรุดทรุดโทรมลงบ้างบวกกับจำนวนรถที่มันมีมากขึ้นเนี่ยฉะนั้นมันเลยมีโครงการทำนุบำรุงบวกกับขยายถนนใหม่ขึ้นมาในปี 49 ถึง 52 ซึ่งก็อย่างที่บอกไปเลยครับถ้ามันมีแค่โครงการเดียวแบบเดียวๆเนี่ยมันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ช่วงปี 49 ถึง 52 เนี่ยรู้สึกว่าปี 50 กรมทางพิเศษได้มีการเปิดทางใหม่เข้ามาเพิ่มอีกโดยทางนั้นนั่นก็คือทางพิเศษบางพลีสุขสวัสดิ์กับสะพานกาญจนาภิเษกซึ่ง2ทางเนี้ยมันก็ดันมีทางออกมาที่เส้นถนนพระราม2ด้วยทีนี้ลูปเดิมมั่งกลับมาอีกแล้วครับถนนไม่พอใช้กับรถอีกแล้วแต่มันก็ยังดีครับเพราะครั้งนี้มันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผ่านมาได้และเส้นพระราม2ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่งครับผมเย้ คือที่ผมบอกไปว่ามันกลับมาสงบสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นก็เพราะว่าปัญหาเรื่องของรถติดเนี่ยมันเริ่มคลี่คลายไปแล้ว ซึ่งก็อาจจะมาจากหลายปัจจัยอย่างเช่น โครงการที่ทำขึ้นมามันสามารถแก้ปัญหาได้ บวกกับมันไม่มีการก่อสร้างอะไรใหญ่ ๆ ที่มาขัดขวางการจราจรเลย นั่นเลยทำให้เกือบ 9 ปีเลยมั้งที่ไม่มีปัญหาเรื่องรถติดจากการก่อสร้าง แต่ <laughs> ความสงบสุขมันก็หายไปอีกแล้ว เมื่อ 7 ปีที่ผ่านมาปี 2561 ครับ ได้มีโปรเจกต์ใหญ่เกิดขึ้นมาทีเดียว 2 โปรเจกต์อีกครั้งหนึ่งแล้ว <laughs> นั่นก็คือเรื่องของการปรับผิวถนนขยายช่องจราจรของกรมทางหลวง กับโครงการสร้างทางยกระดับบางขุนเทียนเอกชัยหรือว่ามอเตอร์เวย์นั่นเองครับ ผู้ที่สบายใจแบบชัดเจนเลยนะครับว่าจุดที่ทำเนี่ยก็คือจะอยู่ตั้งแต่ต่างระดับบางขุนเทียนไปจนถึงปากท่อเกือบเพชรบุรีนู่นเลยเบาๆครับ 74 กิโลเมตรเท่านั้นเอง โอ้โหขนลุกซู่เลย แต่เนี้ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าโครงการ 2 โครงการนี้ที่เขาทำขึ้นมา เพื่อแก้ปัญหาจุดย่อยๆ หลายๆ จุดในเส้นพระราม2นะ เพราะมันยังมีบางจุดที่ยังรถติดแบบยิบยิบย่อยๆอยู่ แต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่าพอมันมี 2 โครงการที่มันซ้อนทับกันแล้วเนี่ยปัญหามันเลยเกิดเหมือนช่วงปี 39ถึง46 เลยว่ามันก่อสร้างพร้อมๆกันโดยที่ไม่มีจุดให้รถอะสามารถวิ่งคล่องๆได้เลย เท่านั้นยังไม่พอมันยังมีปัญหาใหญ่ๆเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานั้นอีก นั่นก็คือเรื่องของโควิดครับ ซึ่งช่วงโควิดตอนนั้นเนี่ยถ้าเราจำกันได้มันจะเป็นช่วงที่เราเนี่ยหยุดงานกันยาวเลย แล้วกว่าจะกลับมาทำงานกันได้เนี่ยก็คือเป็นปีอะฮะแล้วงานมันก็เลทออกไปอีก แล้วในช่วงที่มันเลทอยู่เนี่ยมันด้านมีอีก 2 โครงการเกิดขึ้นมาในช่วงเวลาเดียวกันอีกด้วย โดยโครงการที่ว่านั้นก็คือ โครงการสร้างทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวน กับโครงการทางพิเศษ M82 ช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว ซึ่งสรุปง่ายๆเลยนะครับ ปี 61 ถึง 67 ในช่วง 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไอสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดตรงนี้ แม่งทำพร้อมกันทั้งหมดเลยครับยังเท่านั้นยังไม่พอนะ นอกจากปัญหาการก่อสร้างพร้อมกันแล้ว เรายังพบปัญหาใหญ่เท่ากับช้างอีกหนึ่งปัญหาด้วยว่าช่วงดินของถนนพระราม2เกือบตลอดเส้นเลยเนี่ยมันเป็นทางที่ทำถนนลำบากมากๆ เพราะชั้นดินที่อยู่ใต้พื้นลงไปอ่ะมันไม่ใช่ชั้นหินที่มีความแข็งแรงต่อการรับน้ำหนักมากๆ แต่มันเป็นพวกชั้นดินชั้นทรายชั้นโคลนอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันไม่เหมาะแก่การรองรับน้ำหนักเลย แล้วถ้าเกิดฝืนทำถนนแบบเนี้ยต่อไปในหน้าดินแบบนี้เรื่อยๆ อีกไม่กี่ปีทรุดตัวแน่นอนฮะ ฉะนั้นถ้าจะทำถนนในเส้นพระราม2นี้ก็จะต้องมีการปรับหน้าดินอัดพื้นให้แน่นหรือทำอะไรสักอย่างหลายกระบวนการเลย ซึ่งเอาจริงๆ อันเนี้ยมันก็จะเป็นปัญหายักษ์ใหญ่สุดเลยนะที่ทำให้การก่อสร้างถนนพระราม2เสร็จช้า แต่อันเนี้ยเราก็พอเข้าใจได้ มันเป็นปัจจัยทางภูมิประเทศที่เราควบคุมไม่ได้ แต่ปัญหาหลักๆในตอนนี้ก็คือมันมาจากการก่อสร้างที่ทำทีเดียวหลายๆที่พร้อมกันหลายๆโครงการ ที่เขาบอกว่าตอนนี้4โครงการใช่ไหมเขาบอกมีผู้รับเหมาเข้ามามีส่วนร่วมถ้าจากข้อมูลถ้าผมจำไม่ผิดนะ16 เจ้าด้วยกันครับ อะไรครับเนี่ย <laughs> แล้วผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะทำงานยากมากๆเลยนะ เพราะลองนึกสภาพดูครับ แต่ละคนก็รับบีฟมากันคนละแบบ ต่างคนทำงานในส่วนของตัวเอง แล้วพอถนนมันต่อกันหรืออะไรกัน แต่งานมันไม่สามารถ continue กันได้อะมันก็ยากที่จะทำงานหรือสื่อสารร่วมกันเลย และทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี่นะครับ มันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ทำให้ถนนเส้นพระราม2ทุกวันนี้ยังสร้างไม่เสร็จหรือว่าทำได้ช้านั่นเองครับโอ้โหฟังดูแล้วปวดหัวแทนเลยนะ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าปัญหามันไม่ได้เกิดขึ้นแค่อย่างหรือ2อย่าง มันมีหลายอย่างมากครับ ทั้งเรื่องของการก่อสร้างหลายโครงการ พื้นที่ใต้ดินของถนนเส้นพระราม2ที่ไม่เอื้อ หรือว่าผู้รับเหมาหลายเจ้าคือโหมันหลายอย่างจริงๆฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ต้องบอกตามตรงว่ายิ่งก่อสร้างถนนนาน มันก็ยิ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุหลายๆอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ฉะนั้นผมก็พูดได้อย่างเดียวว่าใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังตัวกันหน่อยละกันนะครับด้วยความเป็นห่วงเลย แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าอีกไม่กี่ปีเนี่ยมันน่าจะเสร็จแน่นอนถ้าจากข้อมูลที่ผม research มานะ ผมเดาว่า rate เต็มที่ก็น่าจะไม่เกินปี 70 เนี่ยน่าจะเสร็จแน่ๆแต่ก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีโครงการอะไรใหม่ๆออกมาอีกหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนบ้านชาวพระราม2ด้วยละกันนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปสรุปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปหน่อยละกันนะครับและถ้าเกิดวันนี้คำพูดจาไม่สุภาพหรือข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใดผมเอฟ Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ในที่นี้ด้วยเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ